พี่น้องครับ ผลงานเพลงมวลมวลเก่าๆอมตะจากสายันสัญญาสื่อเพลงว่าแด่คนชื่อเจี๊ยบน้องพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิมาหนาไม่บอช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยจรันการแว่นครับทองคำท่องไพโรจน์ผู้ที่สิมาหนาไม่ตอนนี้รอรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศูนย์ สี่ สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่ครับเบอร์โทรสถานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จังหวัดชัยภูมิบางคนฟังอยู่คลื่นทางอำเภอปากช่องครับบางคนฟังอยู่ทางอำเภอหนองบัวแดงอำเภอ บัวใหญ่ อำเภอชุมแพ อำเภอแก้งสนามนาง ลิงสัญญาณไปหลายๆหม่องครับบางหม่องกาสลับมือกัน เรากาออนไลน์นี่ฟังได้ทั่วโลกครับ พี่น้องว่าไดเนาะน้องเล็กทั้งฝรั่งเศสมื้อนี้ ว่างใดอากาศยังไดแน่มื้อนี้ <laughs> ถ้าอากาศทั้งเมืองไทยเฮานี่ค่อนข้างที่จะเย็นสบายๆครับบ่ฮ้อนจนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่ครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เก้าน้ำเฮ็ดเทียนโกสบู่ตรากุ้งนางแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่พี่น้องครับมาแล้วเนี่ยนะเห็นว่านี่กล่องสีเขียวเนี่ยผู้เบิ่งทั้งอ่าเขาอินเทอร์เน็ตเบิ่งทั้ง YouTube นะครับทั้งโปรแกรม ไลน์ โปรแกรม Facebook นะครับงานของดีเจกล้องพี่น้องสิเห็นกล่องสีเขียว แอล ดี Coffee Plus Band จาก สถานีเฮานี่ล่ะนะครับโดยคุณวิรัญญาภาราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับอ้าย
อ๋อเพลงฟังเพลงนะ
เพลงอย่างครับ
ดอกจานประหารใจ
โอ้ยคนไปเที่ยวงานดอกจานหลายแห่งเด้อโดยเฉพาะมืออื่นครับ
ฮะ
อยู่อ่าคนไปเที่ยวงานดอกจานหลายแห่งโดยเฉพาะมืออื่น <laughs> มืออื่นอยู่
นั่นว่า พอเด็กไปมันที่เด็กว่าเป็นแต่ไปเดี๋ยวข้า
ครับ
แบกมั่นเพิ่นเนี่ย
นั่นที่จังว่าเอาเงินไปก่อนเอาเงินไปก่อนเที่ยวมาที่หลังก็ได้ดอก
นะ มันในในมันมันยันมันมันบวชมาท่านว่า
<laughs> ครับ
มันปล่อยขึ้นมาแล้วมันยันมันบวชมาท่าน
ครับอ้าย
อ่า มีเสียงมันเลยว่าผมว่าอยากไปมันผมถึงไม่ได้ไปครับ
โอ้เอาไว้ปีหน้าฟ้าไหมบ่สั่งก็แล้วงานค่อยไปเที่ยวก็ได้
ครับ
แล้วงานค่อยไปเที่ยวก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิจัดนิทรรศการเรื่อยไปอยู่
นี่จัดทุกปีเลยเนาะ
แม่นแม่นมีทุกปีครับ
มันอยากงานคนเดียวนะครับอยากไปอยากไป
ครับ ครับอ้าย โอโอโอเคเนาะ
เออ
โอเคปะ
ก็ก็ขอไปแล้วเนาะจะเป็นยังดักดมดักเดี๋ยวนี้ล่ะ
อยากยอ <laughs> อยากยอเจ้าดมสนอก
เอาเอาเสียอะไรนะ
ครับเอาจังใด
เป็นเป็นเป็นขอเปลี่ยนเพลงว่ากันว่า
ขอเปลี่ยนเพลงเป็นอยากยอเจ้าดม
ครับผม
อ่าอ้ายเดี๋ยวเบิ่งให้ครับ
ครับครับฝากที่แฟนลูกสายเลยเด้อ
โอเค
ครับรอหนาไม่นั่นแน่
ครับอ้าย
เออ ครับ
<laughs> <laughs> ผู้แบกมันก็ยิ้มแน่ว่าท่านต่อ ได้เลยได้เลยโอเคสวัสดีครับ
ครับแค่นี้แหละครับ
ครับไอ้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องไปรักแฟนเพลงทั้งนนเจริญตำบลนายังกลางเทพสถิตเนาะพี่หกเนาะพี่หกพี่ติ๋มพี่ยุ้ยพี่เพชรนะครับ หลายคนอยู่ตัว แบกมัน เอาเงินไว้ก่อนครับเที่ยวค่อยมาทีหลังมีเงินเราค่อยไปเที่ยว ดีที่สุดเนาะไม่ต้องเนาะ มื้อนี้เปิดหลายเพลงเราได้คิวยังรอกับหลายเพลงคือกันเอารักมาให้เหมือนพาใจมาเจ็บครับพี่น้องทั้งหกเป็นเพื่อนจตุรัสพี่สาวคนสวยเต้ยนาหานมาล่ำสอดแจ้งโคโลมาได้ก็ได้นะพี่เนาะใจเอาขนาดเลยลำเพลินเชิญยิ้มนะครับพี่ลอยทางบ้านหนองบัวตำบลบึงสำโรงอำเภอแก่งสนามนางครับแม่อุบลตายายกับหลานน้อยครับมักสาวเซยินโรสรีสอร์ทพี่น้องมีรักแฟนเพลงทั้งอำเภอหนองบัวแดงกล้วยตานีผู้เบาบุ๋มเห่าดองๆครับพี่นุ่นหนุ่มบ้านไกลใจฮักจริง สุดท้ายอ้าย ซ้ำงัวสุดท้ายอ้ายแม่นงัว จากน้องมาดเมื่อกลองวงออกัสมิวสิกเนาะน้องมาดเนาะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับ
ค่ะขอเพลงค่ะ
ครับเพียงอย่างครับ
ขอเพลงลืมบ่ได้ใจหักเดียวค่ะ
ลืมบ่ได้ใจฮักเดียวจากทั้งใดครับ
จ้า มัวพาแม่ต้มคิดค่ะ
ครับ
ที่แข็งที่คำพอไม่เงินพร้อม คำหลายด้วยค่ะ
ครับ ครับ
จ้าปากหานุ่มสูตรน้ำค่ะ
ครับ
ทุกเสียงทุกใจค่ะดีเจกา ไอ้ร้อนๆหนาไหมเนี่ยเด้อค่ะ
สโน สโนน้อยเนาะ
ค่ะบักไฟหวานค่ะ
โอ้บักไฟหวาน
ค่ะ
<laughs> ก็ละก้อนตัวนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งให้ครับ
จ้าดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวบักไฟหวานก็เสียงเย็นหวานจ่อยๆเลยเนาะผู้สาวบักไฟหวานเลยสมซื่อแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปคืนห้านไว้แล้วก็คือไม่รอแต่จริงใจมอร์แกนอาสยามจากน้องอาร์มฟังอยู่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ดอท เน็ต ฟังอยู่ทางภาคใต้จังหวัดตรังน้องอาร์มฉายาเราอาร์มชิชิชิเราว่าเราอยากฟังผลงานเพลงไม่หล่อแต่จริงใจ จากนั้นกะสิเป็นนะครับอ่าน้องสาวลาทั้งวิทยาลัยเทคนิคน้องๆเนาะบ่ตายอ้ายบ่เศร้าเจ็บครับ แม่สมชิดบ้านน้องแหนถ้าเอาคักมากอ้ายเด้อนะครับหนุ่มโสดบ้านข่าวข้าให้ตายอ้ายกะยัง ฮัก ผู้บ่าวเฒ่าสาวไว้เทียนครับผู้บ่าวสาวสาวไว้เทียนนมล่ำประท้าวฟังอยู่ทางหน้าสีนวลเนาะอีพ่อเนาะบ่าวเฒ่าสาวไว้เทียนครับไม่เดือนมันมงค่าแม่นมณีวันอาสยามพ่อหรือผัวครับเดี๋ยวจะฟังได้แม่เด้อ แล้วกระแทงข้างหลังพี่น้องทั้งสะไข่น้ำนี่แหละนัดกันวงดนตรีห่าวด่องด่องมืออื่นฉลองสถานเจ้าภาพเพชรบุญเป็นงานบุญครับมืออื่นนี่อยู่ทางบ้านสะไข่น้ำนะครับพ่ออบตคมกริตแล้วก็แม่ไล่น้องอามเป็นเจ้าภาพใหญ่พ่อกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ดีเจกองสีมีล่ำทรงวิญญาณช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งน้ำพร้อมมืออื่นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับแล้วก็คนหัวใจหล่อน้องตุงทางนิคมการช่างนะครับคนหัวใจหล่อ ผลงานเพลงจากยอเจ้าโดมนะครับพี่หกทั้งโน้นเจริญเทพสถิตสารนำไม้หนึ่งหันและก็สาวมาไฟหวานเลื่อมบ่ได้ใจฮักเดียวครับผลงานเพลงที่พี่น้องว่ากันมาเดี๋ยวจะย่อยจัดให้ตามคำขอตามคำแนะนำครับเรากามือนี้ขอบคุณอีกเทือพี่น้องทีมงานทั้งวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิอาจารย์โต้งนะครับเราติดต่อประสานงานให้ดีเจกองห่าวด่องด่องไปเป็นพิธีกรการประกวดร้องเพลงประกอบแดนเซอร์งาน Open House เปิดบ้านต้อนรับแขกผู้มีเกียรติไปเยี่ยมไปชมผลงานจากวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมินะครับแล้วกาเพิ่นจะฟังทั้งวิทยุน้ำพร้อม <laughs> ท่านผอ.ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สิทธิศักดิ์ชำประสิทธิ์นะครับผอ.วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิและกะคณะของท่านทุกทุกท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงรวมไปถึงคณะกรรมการตัดสินชุดหนึ่งนะครับจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับดรเดือนสื่อเราและก็ทีมงานเรารวมไปถึงน้องโต้งนาฏศิลป์นพรัตน์น้องพร้อมและน้องโต้งเด้อนะครับกรรมการตัดสินการประกวดนะครับร่วมด้วยช่วยกันเพื่อกิจกรรมของเยาวชน โดยดีเจกองกับไปในนามของสถานีไปไสบอกเพิ่นตลอดครับว่าเป็นดีเจยู เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่นะพี่น้องเนาะขายน้ำเฮ็ดเทียนโกขายสบู่ตรากุ้งนางปุ๋ยพาวทอตรากุ้งนางและก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่กาแฟ แอล ดี กาแฟควบคุมน้ำหนักผู้หญิงดื่มได้ผู้ชายดื่มได้ครับเมื่อแรงอีแม่ทั้งน้องตะไก้ อำเภอคอนสวรรค์อีแม่ทั้งย่างหวายอำเภอคอนสวรรค์อีแม่ทางบ้านโนนแต่ทั้งอำเภอคอนสวรรค์มาแรงพ่อกันนะแม่เด้อขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับสราชภาพน้ำเห็ดผสมสมุนไพรเพื่อสุขภาพเทียนโกครับ ฮอตเคี้ยวพี่น้องมีหลักแฟนเพลงทาง จังหวัดตรังครับน้องอามผลงานเพลงนี้ชื่อว่าไม่หล่อแต่ถึงใจโอ้ชื่อเพลง ไม่หล่อแต่ถึงใจ วงมอแกนอาสยามครับ <laughs> มาแล้วครับดนตรีมาแล้วม่วนๆครับ